เป็นความรู้สึกแบบสดๆเลยฮะ ผมได้ Flair neo มาจาก J Coffee นะ ตัวนี้บอกก่อนว่ามันไม่ใช่เดิมๆแบบว่า original เลย ผมสั่งมาแบบมีอุปกรณ์เสริมแบบจัดเต็ม full option แล้วนะฮะ ขอบคุณ J Coffee ด้วย Daddy J I love you so much นะฮะ นี่กล่องแถมมาให้นะ ไอ้กูเปิดไปแล้ว อยู่ดีเปิดมันไม่รู้ตัวมือมันลั่น สีขาวครับ สีดำไม่มีนะฮะ มีแต่สีขาวและสีเทา เพราะฉะนั้นถ้าเลือกได้ผมขอขาวไปเลยดีกว่านะ นี่มาแล้วเป็นอย่างนี้ <laughs> ใส่ห่อมาแบบ ห่อข้าวแกง คนที่ซื้อใหม่ไม่ใช่อย่างนี้นะ อันนี้บอกก่อน พอดีผมเป็นตัวแทนจำหน่ายด้วย แกเป็นผู้จัดจำหน่ายก็เลยแบบโคกันหน่อย อยากได้ส่วนตัว ไปซื้อกับแกเองนะ เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ให้ ไปซื้อได้เลยตัวใหม่ๆ แต่เดี๋ยวดูด้วยกรีฟ น่ารัก <laughs> น่ารัก วางแขนขาน้องไว้ก่อน แล้วนี่เลยครับผมมีอะไรบ้าง โอ้ยถาด เกจครับ เกจตัวนี้ผมซื้อเฉพาะมานะฮะ ไม่ถ้าเป็น original เลยจะไม่มีเกจแบบนี้นะ อันนี้ซื้อมาเพราะว่าอยากเล่น pressure ด้วยไม่ได้ แล้วนี่ cylinder เขา นี่คือเดิมๆ นี่คือเดิมๆ แต่ผมก็ซื้อพิเศษมาอีก นี่มาไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย มาเจลืมไหมเนี่ยลืมของผมไหมเนี่ยนี่ น่าจะลืมนะ จริงๆผมซื้อมาอีกอันหนึ่งด้วย ก็คือเป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบ bottomless อันนี้เดิมๆอ่ะ อันนี้ได้เดิมๆ ก็อัดกาแฟลงไปในนี้ น่าจะได้ประมาณ 10-15 กรัมนะ เดี๋ยวขอเล่นดูก่อน ยังจริงๆ ยังไม่เคยเล่น Flair neo เลย จะเอาตัว pressure เนี่ย ไอตัวแกนวาล์วมันเนี่ยเปลี่ยนเป็นวาล์วแบบนี้นะฮะ เอาไว้ดันน้ำ dosing ring นี่น่าจะใส่อย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็ตัวนี้แถมเลย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ก็ยังไม่เคยเล่นเลย อันนี้ก็ตวงกาแฟได้ด้วย น่ารักดีตะมุตะมิ แต่อุปกรณ์เสริมมันก็มีอีกนะครับ มีแบบ leveler อะไรของมันสามารถซื้อได้ที่ J Coffee ได้เลย ก็ออนไลน์ก็เข้าไปซื้อดูใน Shopee ได้นะฮะ นี่อุปกรณ์ก็มีไปดันตรงนี้ นี่คืออะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนกับนี้ไหม น่าจะเป็นพวก ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็น่าเป็น touch screen แต่เป็นอย่างเงี้ยน่ารักอะตะมุตะมิ ใส่อย่างนี้เลย นี่เราก็น้ำใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็กด pressure ลงไปอย่างนี้ น่ารักดีว่ะ เจ๋งอ่ะอ้าวเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะฮะ นี่ ลองประกอบเลยนะฮะ ประกอบเหมือน Flair 58เลยเอาผมวางแบบ Flair 58เยอะๆเลยนะ แล้วก็เสียบเข้าไปอย่างเงี้ย โอ้ยพยายามให้มันเป็นรอยน้อยที่สุดนะฮะ แล้วก็เอา น็อตออกมาให้หมดนะ มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ก็มีไขควงมาให้แล้วด้วยเรียบร้อย อ่ะผมว่าจาก ประสบการณ์แล้วเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปก่อนฟลึบแล้วก็น็อตตามเลยครับผม เป็นตัวดันกันนะแล้วก็หมุนอย่างนี้เลย เอ้ยน่ารักอ่ะพกไปไหนก็ได้แล้วคราวนี้ ครับฝัดน้ำร้อนไป ได้องศาแล้วก็จัดการเลย ramp up ramp down ได้แบบ Flair เลยใส่ clamp อ้าวนี่อย่าลืมตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้เลยคืออะไรนี่คืออะไรจุก ใส่อะไรอ่ะอ๋อจุกแถมเพื่อรูดโอ้โหนึกว่าปิดรูอ๋อเก็บไว้ดีๆตังมาอย่างนี้เลย น่ารัก แล้วก็นี่เลย เอาแล้วนะเอาแล้วนะใส่เข้าไปอย่างนี้เปล่าวะ น่าจะใส่เข้าไปอย่างนี้ตรงๆเลยนะผมว่านะ อย่างนี้เลยเหรออย่างนี้เลยใช่ไหมมีใครบอกผมได้บ้างใส่ยังไงนะ <laughs> เอ้าอย่างนี้เหรอมั้งเอ้ยวางกันอย่างนี้เลยเหรอ ผมจะเอาตัววาล์วมันออกนะครับผมก็เอาตัว เหมือน tamper ของเขามาเสียบอย่างนี้เลย คาดว่านะผมว่าใช้แน่นอนนี่ไงออกมาแล้ว โอ้ยแข็งแป๊กเลย โอ้โหออกมาแล้วแล้วไงต่อ แล้วผมก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนนะฉีกทิ้งซะ โอเคต้องถอดแล้วโอ้ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับไม่รู้เลยนะครับว่าเล่นยังไงอ่ะบอกกันตรงๆไม่รู้เลยจริงๆนะครับ ผมว่าจบเลยแค่นี้แหละ เฮ้ยเจ๋งว่ะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็น bottomless ได้อันนี้ก็ซื้อเองนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเดิมๆเลยจะเป็น pressure อย่างนี้ บดกาแฟอาจจะไม่ต้องละเอียดมากระบบปั๊ม ออกมาเสร็จพวกตัวลูกสูบยางก็จะทำงานน้ำก็จะออกค่อยๆไหล ตัวนี้อาจจะไม่ต้องบดละเอียดมากทำกาแฟเหมือนกับไอ้พวก SP 300อ่ะ แต่ถ้าเราอยากจะอัดกาแฟได้แบบ professional เลยต้องเปิดตูดแบบเขาเรียกว่า bottomless ครับตัวนี้ก็จะมีขายแยกนะเป็นตัวสีดำๆนะพอดีสั่งไปแล้วไม่ได้มา อาเจ งานเยอะขี้ลืม ใส่อย่างนี้ไปเลยนี่ วางอย่างนี้เลยแล้วก็อย่างนี้เลย จบ แล้วก็กด น่ารักอ่ะเฮ้ย ดีไงได้แล้ว นี่แล้วก็วางตาชั่งวางช็อตดูซิว่าตาชั่งที่ผมมีอยู่จะใช้ได้หรือเปล่า ตัวนี้ Specialty J ก็ใส่ได้แน่นอนแล้วก็ ตาชั่งโอกะละครับได้เหมือนกันครับผมน่ารักแล้วแต่จะเลือกเลยมีขายหมดจัดไป แล้วก็แดกซะสิครับ เจ๋ง